Hey, that was audacious.
มันหามากอะเจฟฝั่งหนูน่ะมันแดดมาใช่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บมึงไม่สบายเหรอกูกูเห็นตัวมึงซีดอ่ะ
ฮะ
เพื่อนก็ตัวซีดไอ้เหี้ยเพื่อนไม่สบายเหรอ
Get him, wingman. No peeking.
เฮียมันเดินไปไหนวะนะ
วิ่งแมนกูอ้อมไปไหนเนี่ย
I'll handle this.
One enemy remaining.
ลองใส่ลองใส่
โอ้ยเฮีย
Time to jump.
มาตอนนี้เราเราเล่นเลย
Surprise. Zaku. Cutting through. Fake teleport.
One enemy remaining.
เฮ้ย
My ult's ready.
เหรอครับ
You
อ่ะ
Time to jump.
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยเปเมียติใช้ได้
ทำดีๆ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
Attackers win.
อะไรอ่ะ
I'm done.
อะไรอ่ะ
มันมันมูเมนต์ปูอ่ะ
Dropping smokes.
เดี๋ยวใส่เอ้ย
โอ้ยไม่โดนโทษอ่ะ ประตูตัวหนึ่งนะประตูตัวหนึ่งนะ
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้ย
ไม่ต้องได้ยินเสียงไม่ต้องได้ยินเสียง
You will not kill my ally.
One enemy remaining.
นี่นี่นี่ตรงตรงหลังกองไม้กองไม้หลังไม้
Yourself.
Spike down A. One enemy remaining.
เฮ้ยไอ้เออ
เดินไปเลยว่าได้
One enemy remaining.
Headshot.
ได้ใช้สอง
โอเมน
Spike planted. One
Fake teleport. My ult's ready.
One enemy remaining.
Made a mess of your.
One enemy remaining.
ก็โยนดี
thirty seconds left.
เข้าแล้วครับ
One enemy remaining.
My ult's ready.
Enemy spotted A.
เพราะว่าอยู่ข้างหน้ามึงเลย
Enemy remaining.
Refreshing.
กูกูกู
Here, yeah.
Spike down A.
เฮ้ย
One enemy remaining.
โอ้ย
ตามกูมานะ
ตามโดนตามโดน
มีโอเมนหรือคนไม่รู้
สวย
One enemy remaining.
เจอเลยเพื่อน
Last player standing. One enemy remaining.
เฮ้ยไอ้
โอ้ยถ้ามันกระสุนไม่พอว่ะ
เสียใจแล้วไอ้นี่ดูมันย่อมันย่อใส่ด้วยโอ้โห
ร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น ใหม่ บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ Golden เติมเกม เพียงแค่ยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์และอีเมล เติมง่ายเติมดี ใช้เพียง Riot ไอ ดี ในการเติม หากสนใจ แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยล่ะ สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Golden เติมเกม นอกจาก Valorant แล้วเขายังมีเกมอื่นให้เลือกเติมได้อีกมากมาย และอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนผมในทางอ้อมด้วยนะครับ
That's a kill.
มีตัวเหรอ
Target.
มีเคยเอาไปใช้ครับ
No peekings.
One enemy remaining.
นี่ไงไปแล้วหนึ่งตัวไปแล้วหนึ่งพี่ปาปาคิวปาคิวไปปาคิวไปปาคิวไปปาคิว
ซ้ายนะซ้ายออกขวา
ยิงเลยพี่ยิงขวา
Spike down B.
มันกลับมันกลับมา
Last player standing.
under หนึ่งคนนะ under under
มันติดปืนเพื่อนมันติดปืนข้างบน
One enemy remaining.
สิบสามสิบสาม
แทนแทนแทนสวย
I'll handle this. I'm back.
มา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 
ไอ้สโมองไม่ได้อะ
One enemy remaining.
คนต้องหนีแล้ว
เฮ้ย
Spike planted.
Plenty. You had your fun. My turn.
มาเริ่มตีมิดแล้วน้องนี่แล้วกูเปิดโหมดพระจันทร์กูโดดขึ้นมุมนี้ด้วย มีเป้ามีเป้ามุมนี้
Where are you?
เฮ้ย
รอรอยี่สิบ
นี่ไงโดนโหมดพระจันทร์โดนมุมนี้ ใครคิดว่ากูจะอยู่มุมนี้ อ่าดิง
โอ้เก้าสิบเจ็ด
กลับไปฮิวดิกลับไปให้แม่มึงฮิวดิ
เออด่ามันด่ามัน
No peeking.
ก็ขอบคุณที่ส่งกูขึ้น
เฮ้ย
heaven ไงกูใช้ movement ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์แล้วกูเกิด
อ้าว
Like I
แล้วระหว่างที่กำลังหน้าดำมามืดปึ๊บเอ้ายิงไม่โดน